สวัสดีครับ พบกับช่องรถลักษณ์รถสวยกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ เป็นรถ 4 Wheel Drive กันอีกแล้วนะครับ เห็นก็รู้ครับรถอะไรครับ รุ่น อะไรรู้อยู่นะครับ ทรงเสน่ห์มากๆนะครับรถคันนี้ ฝนก็จะทำท่าจะตกแล้ว นะครับ แต่ไม่กลัวครับรถ 4 Wheel อยู่ข้างตัวครับ ไปได้ทุกที่ ไปได้ทุกทางนะครับ รถคันนี้นะครับเป็น Mazda BT-50 นะครับ ปี 2006 นะครับ ฉายาเขานะครับ แค่เหยียบ อารมณ์ก็เปลี่ยนนะครับ โอ้โห ทรงเสน่ห์จริงๆรถคันนี้ ดูครับ สวยและมีเสน่ห์มากครับ เป็นรถสีเกรย์สีเทานะครับ รถ 17 ปีแล้ว รถ 17 ปีแล้วนะครับ แต่สภาพขนาดนี้ ไม่ธรรมดาเลยนะครับ ไฟหน้า สวย สปอตไลท์คู่หน้า ใช้ได้ครบนะครับ Mazda BT-50 คันนี้นะครับ เป็นเครื่อง 3,000 DI Turbo นะครับ เป็นตัวดูราทอล์กนะครับ เขาถึงบอกนะครับว่า แค่เหยียบอารมณ์ก็เปลี่ยน แค่เหยียบอารมณ์ก็เปลี่ยนนะครับ มา กับยาง นี่ครับ ออโตเรนนะครับ ขอบ 16 นิ้ว แม็กทรงสวย ทรง 4 Wheel เลยนะครับ รถสวยไร้อุบัติเหตุนะครับอันนี้ มีหูลาก มาด้วยนะครับ รถเดิมๆเลยครับ ทุกอย่างเดิมๆนะครับ ซีลเดิมเลยนะครับ นี่ครับ เห็นแม็กอาร์คไหมครับ ซีลเดิมนะครับ ซีลเดิมนะครับ มีแม็กไลเนอร์ นะครับกันรอยให้เรียบร้อยนะครับ สำหรับคันนี้นะครับเป็นรถ Mazda BT-50 ปี 2006 3.0 Di Turbo Duratorq นะครับ 4 Wheel Drive เกียร์ธรรมดา 5 สปีดนะครับ ตกแต่งด้วยนะครับ ล้อทรง 4 Wheel นะครับ ยาง All Terrain นะครับ ขอบ 16 นิ้วนะครับ เป็นตัว 4 ประตู โอ้โห ภายในสวยมากครับ ภายในสวยมากครับ ภายในสวยเลยนะครับ ภายในสวย มีที่วางแก้วนะครับ ด้านหลัง อ้าว ด้านหลังอันนี้อยู่นี่ครับ วางแก้วตรงนี้นะครับ เท้าแขนเก็บได้ นะครับ ข้างหลังเครื่องมืออยู่ครบนะครับ แม่แรงนะครับ ขันล้อไหล่กากบาทครบครับ สวยเลย แผงข้างสวยๆนะครับ ซีลประตูเดิมๆนะครับ ไม่เคยแกะนะครับ แผงข้างสวยๆเลยนะครับ ตรงนี้มี กระจกไฟฟ้า ปรับพับไฟฟ้า กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบนะครับ ตรงนี้มีลอกกันบ้างนะครับ ทาแต้มสีดำก็ สวยแล้วนะครับ แอร์เย็นแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกัน เกียร์ 4 wheel นะครับ สำหรับ Mazda BT-50 ของ 4 wheel drive เนี่ยครับ มันจะมีระบบ RFW นะครับ ล็อกล้อหน้าเนี่ยนะครับ ใช้เสร็จทุกครั้งก็ต้องปลดล็อกนะครับ ไฟใช้ได้หมดนะครับ ม่านมันแดดสวยครับ ใช้ได้ไม่ห้อยนะครับ ถือว่าสวยเลยนะครับ รถ 17 ปี กับสภาพนี้ เดิมๆนะครับ ดูนะครับ ดูจะเห็นกันหรือเปล่านี่ครับน็อตไม่แกะไม่ขยับนะครับ น็อตเดิมๆเลยเนาะ ดูนะครับซีล อาร์คซีลเดิมนะครับ เดิมเลย เดิมเลยนะครับ เดี๋ยวต้องเร่งทำเวลากันหน่อยเพราะฟ้ามาแล้วนะครับ ผมมันไม่กลัวหรอกครับ กลัวเปียกเนี่ยครับ รถมันไปได้ทุกที่นะครับ จุดเดิมนะครับ เดิมครับ อยู่ครบนะครับนี่ครับ รอยอาร์อยู่ครบนะครับ แกะยากนิดนึง เดี๋ยวแกะให้ดู นะครับ เนี่ยครับมาร์ทบันด้าจะเป็นอย่างนี้ครับ ลองสังเกตได้ครับเดิมๆจะเป็นอย่างนี้ บางทีพ่นสีมาพ่นไปเลย แต่ไม่ใช่ครับ มันจะเป็นอย่างนี้ครับ ถ้าไม่เดิมนี่ตรงนี้จะไม่มีจุดตรงนี้นะ ดูลองดูลองดูลองดู ดูกันทุกเสาครับ เสา A นี่เสา B เมื่อกี้ดูเสา C ไปแล้ว นะครับ เดิมครับบอกเลยครับ ซีลประตูนี่เห็นไหม เดิมครับนี่มีอาร์ค2จุดนี่นะครับ เดิมครับไม่เคยแกะครับ ว้ายฝนมาแล้วแน่แน่ ครับ เร่งๆนิดหน่อยนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับแต่เดิมๆมันนะครับ เนี่ยจะเห็นเลย ฝนน่าจะแรงด้วยครับงานนี้ เดิมนะครับ เร่งกันหน่อยนะครับ ดูข้างนี้ นะครับไหมอย่างที่ว่า นี่เห็นไหมครับ ซ้ายขวาจะต้องมีเหมือนกันหมด ก็เป็นแบ่งสีอย่างนี้นะครับ เป็นอาร์คเดิมๆถ้าทำพ่นซอกมาแล้วพ่นเขาเรียกว่าซอกในเนี่ย ตรงนั้นก็จะไม่เห็นแล้วครับ ส่วนใหญ่ก็จะพ่นทับเป็นสีเดียวกันหมด ครับเดิมครับ เดิมครับ เดิมครับนะครับ ภายในสวยทั้งคัน สวยครับ สวยครับ นี่เดี๋ยวดูเครื่องกัน เครื่องดูระท็อป สวยครับหลังคาก็สวย ครับ ฝาโปร่งเดิมๆนะครับนี่ครับซีลเฟอร์ฝาโปร่งเดิมๆนะครับ ครับ น็อต เดิมๆหมดเลยนะครับ เดิมๆหน้าหลังเดิมๆนี่ ครับโอ้นี่เครื่องตัวแรงนะครับสำหรับ BT50 นี่ครับที่เขาว่าแค่เหยียบอารมณ์ก็เปลี่ยนนี่นะครับเครื่องมันนะครับเครื่อง 3,000 DI Turbo นะครับ ห้องเครื่องใสๆดูครับใสๆเลย ใสๆเลย นี่ผ้าหลังแผงจิ้งผ้าตรงแผงจิ้งหรีดนี่ยังสวยอยู่เลยนะครับ ว้าวลงมาแล้ว เดี๋ยวเราสตาร์ทกัน ดูไมค์ครับ โอ้ 213,000นะครับ เห็นไหมเอ่ยโอเค ไม่มีไอนะครับไม่มีไอไม่มีพ่นนะครับโอเคครับไปแล้วครับ เรามาลองขับกันนะครับโอ้โห ผมบอกแล้วไม่ทันฝนจริงๆฝนตก นะครับ ฝนตกครับ แอร์เย็นครับ เครื่องเสียงใช้ได้ โอ้โหนี่ครับมองข้างปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับ ใช้ได้ครบนะครับ โอ้โหฝนตกแรงมากครับ ใช้ 4 wheel ให้ดูกันเลยนะ นี่นะครับตาม guideline เลยครับตอนนี้เราอยู่ที่ H2 นะครับ อยู่ที่เกียร์ว่างนะครับ หักลงมา นี่ครับจะมีไฟ 4 wheel ขึ้นให้เห็นนะครับขับเคลื่อน4ล้อ เวลาเราเคลื่อนตัว Mazda เนี่ยครับตัว BT50 นะครับถ้าเป็น 4 wheel มันก็จะขึ้น RFW นะครับเห็นไหมครับ เห็นชัดกันหรือเปล่า ครับขึ้นตรงนี้ RFW นะครับ โอเค นะครับเราก็ขับเคลื่อน4ล้อ นะครับ ได้ โอเค ส่วนเป็นเกียร์ 4 low นะครับตาม guideline นะครับ เข้าเกียร์ว่างนะครับ 4 low ต้องจอดนะครับต้องจอดเข้าเกียร์ว่างนะครับ ปลอดภัยก็ดึงเบรกมือไว้ซะหน่อยนะครับ เราก็ตาม guideline ครับผลักไปทางซ้าย นะครับแล้วก็ดันขึ้น ก็จะเป็น 4 low นะครับ ครับ ใช้ได้ทุกเกียร์ นะครับ จะปลดยังไงนะครับ เดี๋ยวว่าปลดมาผลักมาจากตำแหน่งเดิม ปุ๊บอันนี้ นะครับ เป็น OH แล้วนะครับ OH แล้วเห็นไหมครับ ตำแหน่งเดิมผลักขึ้นเฉยๆครับจาก4ไป2นะครับผลักขึ้นเฉยๆ เห็นไหมครับว่า 4 wheel ดับไปแล้วแต่ยัง RFW ยังไม่ดับนะครับ เราต้องมากดตรงนี้ นะครับเพื่อปลด แล้วมันก็จะดับไปนะครับ ฝนตกมาให้ชุ่มฉ่ำแป๊บหนึ่ง นะครับ ไม่กลัวครับ 4 wheel ได้สักอย่างนะครับ ดูครับ แค่เหยียบอารมณ์ก็เปลี่ยนจริงโอ้โห จริงๆเลยครับบอกเลย อารมณ์เปลี่ยนจริงเพราะว่า รถมันมีแรง torque เยอะมาก นะครับ แรง torque เยอะมากนะครับ ใครก็จะรู้ดีนะครับว่า Mazda BT-50 นี่ รถเขาแรงอยู่นะครับ torque ดี นะครับฝนตกครับ เหตุการณ์สดๆเลย นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์สำหรับช่องรถลักษณ์รถสวยกันด้วยนะครับกดติดตามกันเยอะๆผมมีรถดีๆรถสวยๆรถพร้อมใช้งานนะครับ ทุกคันนะครับที่ รีวิวให้ดูนี่รถพร้อมใช้งานทุกคันเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ แต่รถมือสองนะครับ ก็คือรถมือสองอยู่วันยังค่ำนะครับทุกอย่างมันอยู่ที่การดูแลรักษาของท่านด้วยนะครับเวลาซื้อไปแล้วนะครับ แต่ถ้ามีปัญหาอะไรอยากถามเรื่องอู่เรื่องว่าเอ้ยความแนะนำหน่อยพี่ โทรมาได้เลยครับช่องรถรถสวยนะครับ 0819878765 นะครับ ฝนตกเลยวันนี้ผมกะอยู่แล้วต้องฝนตกมีห่านด้วย นะครับ นี่แหละครับ นี่ผมเหยียบไปตรง เหยียบที่ตำแหน่งเกียร์2นะครับ ดึงเลยครับไม่ต้องเชนไม่ต้องอะไรเลย แรงเหลือครับบอกเลยครับแรงเหลือครับ สำหรับช่องรถลัดรถสวยนะครับกดฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้เป็น Mazda BT-50 ปี 2006 นะครับ 3.0 หรือเครื่อง 3,000 ดีเซล DI Turbo นะครับเครื่องดูราท้องนะครับ เครื่องฮิตติดเท้านะครับบอกเลยครับว่า เหยียบเนี่ยครับ ดึงดีมากนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เป็นรถ 4 wheel ที่ตอนนี้ผมว่านะครับ ผมว่า มันใช้งานได้เยอะนะครับ แม้กระทั่งทุกฤดูทุกหน้าฝนนี่ รถ 4 wheel นี่ หากันเยอะมากเลยครับ เพราะว่า มันใช้ได้ทุกอย่างไม่ว่าจะมันเพราะมันขับ2ได้ขับ4ก็ได้ จะไปเที่ยวขึ้นเขาลงห้วยได้หมดนะครับ มันประโยชน์มันเยอะครับ และคันนี้เป็นตัว4ประตูด้วย ไปทั้งได้ทั้งครอบครัวนะครับ กระบะหลังว่างขนของได้อีก โอ้ อเนกประสงค์เลยครับ นะครับเนี่ยเกียร์2นะครับ เหยียบไปเลย โอ้เหยียบดีมากเลยครับ เบรกดีช่วงล่างดีนะครับบอกเลยนะครับ ท่ามกลางสายฝนนะครับ เอานะครับสำหรับวันนี้นะครับ เป็นรถนะครับ Mazda BT-50 ปี 2006 3.0 Di Turbo เครื่องดีเซล Common Rail นะครับ แล้วก็เป็นตัว DI Turbo ด้วยนะครับ เครื่อง 3,000 เกียร์ธรรมดา 4 wheel drive ใช้ได้ทุกอย่างอย่างที่ผม ทำให้ดูนะครับกระจกไฟฟ้าก็ใช้ได้หมดทุกจุดนะครับ สีบานครบครับ ใช้ได้หมดนะครับภายในสวยเนาะภายในสวย นี่เก๊ะเก็บของนะครับ2ชั้นนะครับนี่เก็บเอกสารเล็กๆน้อยๆได้ครับ เก๊ะนี่ เก๊ะมี2ตำแหน่งนะครับ บล็อกใหญ่นะครับบล็อกเล็กเก็บเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่วางแก้วนะครับ1 2 3นะครับ ทรงสูงก็ว่างๆนี้แก้ทรงเตี้ยไว้นี่ได้ครับ แอร์เย็นเครื่องเสียงมีเดิมๆโรงงานรถสวยไม่มีอุบัติเหตุไม่มีจมน้ำนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุครับ ไมล์วิ่ง 201,000 นะครับ ไม่รู้ออกไปได้เปล่าอ่ะได้นิดหน่อย โอ้โห ท่ามกลางสายฝนนะครับนะครับ สำหรับช่องรถลักษณ์รถสวยนะครับวันนี้นะครับเป็น Mazda BT-50 นะครับเครื่อง 3,000 DI Turbo นะครับดูเราท้องนะครับเกียร์ธรรมดา 4 wheel drive นะครับ4ประตูสีเกรสีเทาสวยงามรถทรงสวยทรงดี ทรงได้ใจเลยนะครับคันนี้นะครับ ช่องรถลักษณ์รถสวยเสนอขายในราคา 220,000 บาท 220,000 บาท สนใจติดต่อนะครับ 0819878765 0819878765 นะครับสำหรับคันนี้นะครับ Mazda BT-50 นะครับ แค่เหยียบอารมณ์ก็เปลี่ยนนะครับ ปี 2006 นะครับ เครื่องดีเซล 3,000 Turbo DI นะครับ Duratorq 4 Wheel เกียร์ธรรมดา 4 ประตู สีสวยทั้งคัน รถสวยทั้งคันนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนนะครับ ดูครับ สวยจริงๆครับ บอกเลย นะครับ ผมปิด การรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าฝนตกเริ่มจะมาหนักอีกรอบกันแล้วนะครับ เมื่อกี้ก็เห็นอยู่ว่าหนักมากนะครับ ฝากกันไว้นะครับ กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์นะครับสำหรับช่องรถลักษณ์รถสวยด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ติชมแล้วก็แสดงความคิดเห็นกันมานะครับ ผมจะนำไปปรับปรุงนะครับ ทุกอย่างท่านถามผมได้ โทรผมได้ โทรหาผมเลย สนใจสอบถามติดต่อ 0819878765 สำหรับ BT 50 คันนี้นะครับ ปี 2006 เครื่อง 3,000 DI Turbo ครับ เกียร์ธรรมดา 4 Wheel นะครับเสนอขายในราคา 220,000 บาท สนใจติดต่อนะครับ 0819878765 นะครับ รถคันนี้รอท่านอยู่นะครับ หน้าฝนแล้ว รีบจับจองรีบมาซื้อกันเลยครับ รับรองมาไม่ผิดหวังครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ